ขอบังคมก้มกราบขอพรฟ้า จงเมตตาแผ่ผลกุศลส่ง ขอจงโปรดพิทักษ์รักษาองค์ พระผู้ทรงคุ้มเกศเกล้าของเผ่าไทย ทั่วเขตแคว้นแดนดินถิ่นสยาม ทรงเสด็จทั่วเขตคามเที่ยวถามไทย ทรงเมตตาถามทวงด้วยห่วงใย เหล่าพระศกทั่วไทยได้ร่มเย็น ทรงมองการไกลหวังไทยได้เปลี่ยนปรับ ยกระดับรับสุขไร้ทุกเข็น ทรงตรากตำไม่ท้อแท้แม้รำเค็ญ พระทรงเห็นความจำเป็นของปวงชน พระเมตตาแผ่ไพศาลทุกฐานถิ่น พระศกไทยได้อยู่กินประสบผล บารมีพระเกิดกล้องผ่องสกล ผองข้าบาททราบยุบลกังวลใจ กราบวอนเทพเทวาโปรดอารักษ์ จงพิทักษ์ปกปักคอยรักษา จงป้องภัยให้พระองค์ไร้โรคา กราบแทบบาทบาทาเปล่งวาจาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นายสิริมงคลบุญงาม ประธานชมรมแพทย์แผนไทยเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ และคณะกรรมการ